เอาละครับมาเดี๋ยววันนี้จะมาลอง Equipment ของ Ultra Gogeta นะครับ Super Gogeta เนอะอันนี้ผมตัวละครนี้ผมเจ็ดดาวด้วยดูซิว่ามาตอน meta สีสีเขียวมาเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่าครับ อันนี้ครับ แหนรับเลยเนาะ เหมือนเดิมครับมาที่ Special เนาะแล้วก็จะมารับได้เนาะ โอเค รับเรียบร้อยแล้วก็ไปดูทีมกันเลยครับ เดี๋ยวผมไปจัดทีมเลย โอเคครับ ผมจัดทีมนี่ผมจัดทีมประมาณนี้นะ คือจะเป็นอ่าตัวละคร Ultra นะครับ ตัวตัว leader เนาะตัวละคร Ultra Super Gogeta เนาะ ที่มีแพลตินัมเนาะแล้วก็เป็นตัวละครเบกอ่าพี่โตบูนะพี่โตบูตัวใหม่นะอ่าแล้วก็ตัวที่สามก็เป็นอ่า Gogeta Ultra สี่นะครับ Gogeta Ultra Gogeta สี่เออ ส่วนของตัวละคร buff นะครับก็จะเป็น Gogeta Gogeta แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเนาะตัวแรกอันนี้เมื่อก่อนตัวนี้คือเท่มากเลยนะ แล้วก็ตัวละครอ่าโก จิต้าสี่นะครับเซนไคเนาะแล้วก็เป็นอ่า พี่โตพี่โตซูเปอร์ไซย่าพี่โตเนาะโอเค ส่วนของ Equipment นะผมจัดประมาณนี้เลยก็คือนะตัวแรกแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเอา Platinum มาเนาะแล้วก็เป็นของ Fusion แล้วก็เป็นสาย melee เนาะ แล้วก็ของพี่โตพี่โตบูเนาะก็เป็นอ่า equip ใหม่ของ Future เนาะแล้วก็เป็นโพตาร่าแล้วก็เป็นสาย range นะ ส่วนของ Gogeta นะครับก็เป็นอ่า Equipment นี้อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่ม Ultimate แล้วก็ เป็นอ่า สาม Fusion Warrior นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองตัวละครนี้กันใน พี พี ดีกว่า มาครับเจอวาลามาจิน เอ้า เดี๋ยวมาถึงก็เอาเลยเหรอ เน็ตเนี้ย โอ้โห แบบ เปลี่ยนตัวรัวๆ แล้ว debuff รัวๆด้วย อ๋อมันเด้งกลับมา เอ้ยแต่ยังได้อยู่ว่ะ แล้วก็โดนล็อกเขียวด้วย โดนกวาด โอ้ไม่นะ มาจินใกล้แล้วปะนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดีดดีดดีด สวย ไม่น่าโดนเพราะว่ามีนี่อยู่ เอ้าทำอะไรน่ะ คงต้องกดไปก่อนนะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวไม่ได้ยังไงก็ต้องโดน ถ้าไม่กดคือถ้าไม่กดไม่กดใช้ยังไงก็หลบต่อไม่ได้ครับ ไป Gogeta อืม สวยแค่นี้ก็โอเคแล้ว พุ่งเข้ามา ไม่พุ่งแฮะ โอ้โห แล้วจังหวะมันแบบจังหวะเหมือนจังหวะหน่วงด้วยไง และการ์ดเขียวต่อสุดยอด หยุดไม่ได้สิแบบนี้ เก็บไปก่อนแล้วกัน ถือว่าเอาเราเอาตัวชนะสีมา แทงไว้ก่อน เดี๋ยวมาจินต้องมาแน่ อ้าวยังไม่มาฮะ อุ้ยโดน โอ้โห อา อา แบบนี้เต็มเต็ม เดาไม่ถูกว่าแล้วเชียว เมต้า เมต้าสามตัว อีกฝ่ายหลบแล้วนี่ Gogeta เนี่ยข้อเสียคือเนี่ย ไม่มีอ่ะ ดอสปงสปีดอะไรเงี้ย รีเกตหลบอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะครับ อืม โอ้โห กดอันติไป แล้วเมื่อกี้คือแบบยังกันแพ้สีอยู่ใช่ไหม พอกดไปปุ๊บแล้วแบบ ถ้าถึงแล้วแบบ มาแพ้สีเหมือนเดิม ไม่ตายเลยเป็นไง เอ้ย พุ่งเข้าไปบวกเลย เรียบร้อย Gogeta อ้าว เฮ้ย แต่ว่ามาจินเขานี่ไปแล้ว มาจินเขาอันติไปแล้วไม่ต้องกลัว อาร์ ก็ อาร์ ไปแล้วด้วย เด้ง เด้งเลือด มาไดมะมา อ่า ชอบนะ ชอบท่าของไดมะอันเนี้ย รู้สึกว่า มันดูแบบมีอะไรอ่ะ สวยสวย เป็นไงล่ะ เอามาปราบไดมะเลยตัวนี้ โอ้โห มันจะเกี่ยวอะไรขนาดนั้น แค่นี้ก็รู้แล้ว ยังไม่ได้กดเลยนะ สิ่งที่เรียกว่า อาร์ อาร์ เพราะงั้นแล้วคุณไม่มีหรอกนะ Endurance นะ เอ้ย สวยแล้ว แบบนี้ เด้งเลือดไหม ไม่เด้งแล้ว แต่ว่าผมกดบาสไปทำไมเนี่ย อีกฝ่ายก็กดต่อได้ดิ เอ้า ไม่ต่อแฮะ จบไปแล้วรอบแรก โอ้เจอเมตานี่ก็นี่อยู่เหมือนกัน ดีที่ฝ่ายเขามีไดมะอยู่ มาดูรอบสองเจอทีมมีที่เขาจัดแต่เมตานะ ปึ๊บอืม ไปกัดฟ้า อืมโกฮัง โอ้ยก็แรงอยู่นะเนี่ย หวังแค่ไม่ใช่เขียวนั่นแหละสวย โกฮังมาเด้งเลือดไปแต่ว่าเราก็มีอะไรนะ ล็อกเขียวล็อกฟ้า เอ้ยโอ้โห Gogeta ไม่ตายได้ไง ก็ต้องดีดเข้าไปก่อน ไม่ดีดน่าจะเละ สวย โหโกฮัง โกฮังมาได้ไง โกฮังมาได้ไง ต้ามา ต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย ไป เฮ้ย Gogeta ตัวนี้ตายนะ เรียบร้อยเอ้ยไม่ตายด้วยมันได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเกิน ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือแค่นั้นมันเด้งได้ไงอ่ะเกิน เกินไป นะเอา Gogeta นี้มารับ น่าจะน่าจะไม่ตาย โอ้โหเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือคิดว่า Gogeta ตายแน่นอนแล้วไม่ตายฮะ เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าถึกนะถึกนะบอกเลยโอ้โห เจอช็อตกลางดงอย่างนี้ ไม่รอดสิครับ แล้วเขารีแล้วไงเกตหลบอ่ะ ได้ ได้อยู่ เด้งเด้ง โดน debuff กระจาย โอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คัน เลือดกลับมาเหมือนเดิม เอ้ย เต็มเต็ม ไม่ตายชัวร์ว่าแล้วโอ้โหดูเลือดมันเด้งดิ ดูเลือดมันเด้ง ตายไหมตายไหมตายไหม อุ้ยโหไม่ตายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถึกเกิน <laughs> โดนดีด จบเลย อ่าหนึ่งรอบ อีกฝ่ายยังไม่อาอาใช่ปะ สองรอบ โอ้ฮังมา ไม่ใช่เขียว นั่นแหละขอแค่ไม่ใช่เขียวอะ พอจะตัดคอมโบเสมอ เออเรียบร้อยโกฮัง โอเค ปิดฉากด้วยนี้แล้วกัน อือจริงๆการ์ดฟ้าของ Gogeta นี่แรงมากนะยังถือว่าแรงพอได้แพลทินัมมาคือว่าแรงนะ มาครับรอบนี้เจอ meta future เก่านะ น่าจะไหลยาวๆอยู่ ชืบ ชืบแล้วก็ไม่มีการแล้ว Gogeta คือ เอาจริงผมว่ามัน มันก็เรื่อง damage ไม่ใช่ปัญหาหรอก ผมว่า damage ไอ้ปัญหามันอยู่ที่นี่มากกว่า ปัญหามันอยู่ที่ มันอยู่ที่มันต่อ combo ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มากกว่า โอ้โดน ฟ้าปะ โอเคไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้าหรือเขียว โอเคเลย แต่เขาเขียวแล้ววะ โอ้ยเขาเขียวไม่ว่าเจอพี่โตลงมาปุ๊บ อ่ะเพิ่มคอร์สก่อนเพิ่มคอร์สก่อน โอเครอบหนึ่ง แล้วก็เพิ่มคอร์สอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย ต้องบอกว่า Gogeta ตัวนี้น่าจะปราบน่าจะปราบไอ้นี้ได้ปราบเอ่อเบโต้เก่าได้ เพราะว่าสีก็ชนะทางด้วย ไป เอ้ยเนี่ยคือก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะเพราะว่าจริงๆเจอทางนี้ด้วยตาย แรงจัดทาง มีเกณฑ์หลบนะครับ โอ้เขากัดจังหวะดีมากเลยอะ เดาไม่ถูกเลยอะ สไตล์แน่เลย บาสปะ อ่าแล้วพี่โตก็รีเกตหลบด้วย เรียบร้อย เอาละเหลือ Gogeta เอาไป ulti ไหนไหนไหนโชว์สิ จังหวะนี้พี่โต้ต้องตายแล้ว โต้บู Ultra เนี่ยเออไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว เรียบร้อย อืมฟ้าต่อ แรงแรงโอ้โหอีกนิดหนึ่งสกิดมันได้ไหมเนี่ย อ่าโอเคเรียบร้อย อ่ะไปก่อนแล้วกัน ดูฝ่ายเตรียมพร้อม โอ้โห ได้ละโอเคเรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับหืมเกือบตายแล้ว โอเคครับก็หลังจากที่ลองตัวละคร Gogeta นะ Ultra Super Gogeta ตัวเนี้ย หลังจากที่รับแพลทินัมมาแล้วอะจริงๆแล้วผมว่าคือเรื่องของ stat ตัวละครอะมันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าพูดตรงนะว่าพูดตรงนะคือมันยังด้อยตัวละครเนี้ยคือมันตัวเก่าเนาะมันก็เลยด้อยเรื่องหลายๆอย่างอะอย่างอะไรอะการ์ดฟ้าการ์ดฟ้าการ์ดฟ้าไม่ได้แย่การ์ดฟ้าดีการ์ดฟ้าดีถือว่าดีโอเคอยู่แต่ว่าการ์ดเขียวเนี่ยอาจจะแย่คือ การ์ดเขียวเนี่ยสามารถยกเลิก attribute upgrade ของอีกฝ่ายได้แล้วก็ยกเลิก attribute downgrade ของเราได้เอออันนี้ดีแต่ว่าการ cover change สิบวิเมื่อก่อนคือดีนะแล้วก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage strike เนี่ยดีคีสามสิบอ่ะคือดีแต่ว่ามันติดอยู่แค่ว่าตัวละครนี้เนี่ย มันมันต่อ combo ไม่ได้ยาวครับ draw speed มันไม่ได้เยอะ หรือต้องเรียกว่าเยอะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยอาจจะแบบโอ้โหตัวนู้นลบ draw speed ตัวนี้ลบทำลายการ์ดตัวนี้ลดคีคือแบบ ปัจจุบัน meta มันแบบมันไปไกลแล้วอะพูดตรงคือไม่ไหวคือ ยังไงดีอะ Gogeta ไม่สามารถที่จะต่อ combo ด้วยตัวเองได้ ในขณะที่พี่โตตัวใหม่นี่ไหลยาวมากเลย draw speed เพิ่มกัน debuff ต่างๆ การ์ดเขียวจั่ว ไอ้นู่นจั่วแบบมันจะไวมากเลย meta ปัจจุบันเนี้ยหลายตัวมันจะแบบจั่วการ์ดแล้วสามารถต่อ combo ได้เยอะมากเลยครับ ส่วนของ ultimate ต้องบอกว่าก็ธรรมดา พูดเลยว่าธรรมดามาก Soul Punisher เนี่ยธรรมดามาก คือบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Damage สามวินาที แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยล้าง Endurance สามสิบวิอันนี้คือดีอ่ะหมายถึงว่า สามสิบวิอะดี แต่แต่ก่อนหน้านั้นน่ะคือไม่ได้ดี คือมันมัน basic ธรรมดามากครับ ถ้าเทียบกับ meta ปัจจุบันเนาะมันก็เลยแบบไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ meta ปัจจุบันก็จะมีพวกแบบว่ารีเกตหลบอะไรพวกเนี้ยลบเกตหลบอีกฝ่ายอะไรเงี้ยเออมันสามารถทำได้ทำได้ดีกว่า เนี่ยครับ skill ของ Gogeta คือต่ำมากเลย คือหมายถึงว่ามันมีน้อยไม่ใช่ต่ำเออ มันมีน้อยมากเลย เทียบกับ meta ปัจจุบันอ่ะมันมีไหลแบบยาวมากเนี่ยคือแค่นี้เองอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะเก่งนะต้องยอมรับว่าเก่ง แต่ตอนนี้คือ Platinum Equipment นะครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลย อาจจะแย่ที่ตัว Gogeta เองมากกว่า คือ Gogeta ตอนนี้มันด้วย skill ของตัวเองอ่ะคือมันมันไม่สามารถที่จะสู้ meta ปัจจุบันได้นะ Equipment เนี่ยทำมาดีแล้ว Equipment เนี่ยทำมาดีแล้วติดอยู่แค่ตัว Gogeta เองอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ skill มันแตกต่างกันเกินไปครับ เอาจริงๆคือถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ แต่ไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำเลยดีกว่า ไม่ใช่ไม่ค่อย คือปัจจุบันเนี่ย meta สีเขียวมันมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่โตบูตัวใหม่เนาะพี่โตบูตัวใหม่เอยหรือว่าโกคูซูเปอร์ไซยาสามที่สองแปลงร่างเป็นสามครับเอยหรือเอาจริงๆตัวนี้มันก็ผมก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะทั้งทั้งทั้งเดี๋ยวดูก่อนทั้งทั้งเซนไคคือเนี่ยทั้งเซนไคทั้งทีเนี่ยเซนไคมาก็สีเขียวเหมือนกัน ก็คือโดนโดนกดยับยับเลย คือไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวอะก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่าตัวละครมันเองอะตัวละครของ Gogeta เองอะ skill มันไม่ค่อยได้เอื้ออำนวยเพื่อที่สู้กับ meta ปัจจุบันเท่าไหร่แล้ว คือมี Equipment นี้เนี่ยทำให้ช่วยได้อ่ารีคีเอย debuff อีกฝ่ายเอยอะไรพวกเนี้ยป้องกันการแพ้ธาตุอะไรเงี้ยเมื่อตัวนี้ใช้การ์ดฟ้าเนี่ยก็ดีนะสิบวิอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่ลงมาก็คือจะค่อนข้างโดนอีกฝ่ายตีเนาะมีการเด้งเลือดมานี่ก็ถือว่าดีนะครับ ดี อืมลดคีอะไรเงี้ยการ cover สิบวิอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีแต่แค่นั่นแหละครับ meta ปัจจุบันคือมันจั่วมันจั่วไม่ได้ตัวเนี้ยมันจั่วไม่ได้ คือ draw speed เพิ่มหนึ่งแล้วอะมันก็เพิ่มแค่หนึ่งอะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นอะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการลอง Equipment ของตัวละคร Super Gogeta Ultra เนอะ L Ultra ตัวแรกแบบสุ่มนะครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย